สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
มีมือถือเล่นเกมงองูบอใบไม้เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหมครับ
นีโอ
เปลี่ยนเป็นนุกขายทุกอย่างเก้าบอ
ได้ป่ะ อยากขายมันทุกอย่างอะตอนเนี้ย แต่จะขายได้สักอย่างไม่ได้ แต่จะขายได้สักอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รู้นะ แต่ใจอะอยากขายทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่มันต้องใช้ด้วยเนาะ เพราะว่าหยิบมาพูดพูดพูด เผื่อไม่มีคนเชื่อ หยิบมาพูดพูดพูด ใครก็จะเชื่อล่ะ เนาะ มือใหม่ หัดไลฟ์
หาว่าหลอก
หาว่าหลอก ไม่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ เราไม่ได้หาว่าหลอก แต่เราพูดถึงว่า เวลาเราไลฟ์อะ สินค้าที่เรา เรารู้จักอยู่แล้วอะ เราก็จะพูดง่าย แต่บางตะกร้าสินค้าเราไม่รู้ไง แล้วเราไปขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ย นึกออกป่ะ แต่เราจะรู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติว่ะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยต้องได้ลองใช้ก่อนนะครับ ดีไม่ดีก็ต้องพูดตรงๆ อันนี้ผมว่าดีกว่า เอามาใช้แล้วมันไม่ work เราก็ต้องบอกเฮ้ยไม่ work ว่ะ ใช่ไหม อันไหนมัน work เราก็บอกเฮ้ยอันนี้มัน work จริงว่ะ สว่างไหมล่ะ เนี่ยผมเปิดไฟข้างบน เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟตรงนี้ดู ไลฟ์เป็น เป็น feel แบบเมื่อวาน สว่างไหม
รีวิวดินสอหนึ่งล้าน
<coughs> ดินสออะไรก่อนหนึ่งล้าน ดินสออะไรก่อนหนึ่งล้าน ถามหน่อย ดินสออะไรหนึ่งล้านแพงจัง
จะเข้ากระแสเลือดเร็ว
ได้กี่คลิป
สี่
อ่า โอเค รับดึกขึ้นเปล่าจะได้ตัดให้ ไม่ขึ้นแล้วนะ
พรุ่งนี้ไปส่งลูก
ดินสอสีฟ้า
โอเค อ่ะปิดไฟทำไมอ่ะพีมทำงานอยู่
อ้าวเหรอขอโทษ
หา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 ไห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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ